กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 22 มกราคมก่อนอื่นนั้น ผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยเวียดนาม VIP ประจำงวดวันที่ 22 มกราคมครับเลข 5 ตัวออก 50118 50118 เลข 3 ตัวบนออก 118 118 เลข 2 ตัวบนออก 18 18 เลข 2 ตัวล่างออก 89 89 89 ครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 22 มกราคมกันครับ หวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก 081 เลข 2 ตัวล่างออก 54 หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก 049 เลข 2 ตัวล่างออก 90 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก 266 เลข 2 ตัวล่างออก 01 01 ขอทุกท่านโชคดีมีชัย ถูกผลหวยฮานอย ผลหวยเวียดนามกันทั่วหน้านะครับ